ไปนั้นเดี๋ยวพาไปดู
Democratic form of government with the king as head of state.
ตามมาตามมา
ทุกคนรู้ไหมครับว่าระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคืออะไร
แล้วระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย มันเป็นยังไงอะ
เออเออเราก็ว่าอ่ะมันเป็นยังไง
มานี่เดี๋ยวเราจะบอกการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็คืออำนาจของประชาชนนั่นแหละ แต่อำนาจอธิปไตยอ่ะมันจะแบ่งเป็นสามฝ่ายมีอะไรกันบ้างนั้นตามมาดูเลย ทุกคนทุกคนทุกคนรู้กันไหมว่า อธิปไตยอ่ะที่มาจากประชาชนอ่ะสามฝ่ายอ่ะมีอะไรบ้าง
เรารู้เรารู้ฝ่ายนิติบัญญัติไงพวกเราเพิ่งไปรณรงค์การเลือกตั้งมา มีอำนาจในการจัดสรรงบคือสสและก็สว
ฝ่ายบริหารก็ตามชื่อเลยมีหน้าที่บริหารประเทศ ฝ่ายตุลาการชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นศาลถ่วงดุลซึ่งกันและกันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อุ๊ยทุกคนรู้กันด้วยอ่ะ แป๊บนึงนะ ว่าแต่ว่าแต่เสื้อขาวขึ้นหรือเปล่าไปทำอะไรมาหรอ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะทำไมเสื้อถึงขาวขึ้น เราเนี่ยนะ ได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยมาสนับสนุน เราก็เลยไปซื้อเสื้อใหม่ แล้วพวกแกได้ไปรับมาจากที่ปรึกษาบ้างหรือยัง
เออ พวกเราอ่ะยังไม่ได้ไปรับจากครูที่ปรึกษาเลยงั้นพวกเราอ่ะไปรับกันบ้างดีกว่า ว่าแต่สิทธิของเราอ่ะมีแค่นี้หรอ มีอย่างอื่นบ้างหรือเปล่า
อยากรู้ใช่ไหม ตามไปเลย
การเลือกหัวหน้าห้องเราใช้เสียงข้างมากในการตัดสิน สิทธิที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิทธิการเลือกตั้งประธานนักเรียนเป็นสิทธิของนักเรียนในโรงเรียนตามหลักประชาธิปไตย
โอ้สิทธิในโรงเรียนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยจริงด้วยด้วยแล้วหน้าที่ของเราโรงเรียนมีอะไรบ้างอะ
นี่ไง มีตามนี้เลย
การเคารพชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ทุกคนได้รู้สิทธิและหน้าที่ของตัวเองตามหลักประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรู้สิทธิแล้วอย่าลืมหน้าที่ของตัวเองด้วยนะครับ บ๊ายบาย